สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 วันนี้มีความเคลื่อนไหวของสองพรรคการเมือง โดยพรรคพลังชาติไทยจัดประชุมใหญ่วิสามัญเปลี่ยนชื่อเป็นพรรครวมแผ่นดิน และมีมติให้พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเป็นหัวหน้าพรรค ขณะที่คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์และคุณดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ได้เดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านี้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้สมัครเป็นสมาชิกแล้ว โดยคาดว่าจะถูกเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติในการประชุมใหญ่ของพรรควันที่ 3 สิงหาคมนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์คานสะพานลอยกลับรถกิโลเมตรที่ 34 ถนนพระราม 2 หล่นทับรถยนต์ พร้อมกำชับให้กระทรวงคมนาคมตรวจสอบความปลอดภัย โครงการปรับปรุงสะพานและการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทุกพื้นที่ เกิดฝนตกหนักนะคะ เป็นเหตุให้หลังคาช่องเก็บค่าผ่านทางตู้เก็บเงินที่ 1 และ 2 ด่านบางปะกง 2 มุ่งหน้าพัทยา ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราพังถล่ม โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต หรือรถยนต์ได้รับความเสียหายค่ะ คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้กรมทางหลวงลงพื้นที่แก้ไขปัญหา และสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว